สวัสดีค่ะภูเก็ตบ้านเรานะคะ ในนามอู่ดีวันคัลเลอร์เซอร์วิสภูเก็ตนะคะ วันนี้ก็ทักทายกันเหมือนเดิมทุกวันนะคะอ่าเรามาพูดเรื่องรถกันเลย เข้าเรื่องกันไปเลยอ่าวันนี้ถ้าใครสนใจที่อยากจะมาทำรถนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะรถเก๋งคันเล็กๆเนี่ยคันเรื่องๆเนี่ยก็เริ่มต้นเลยหมื่นแปดนะคะทำซี่เดิมนะคะ เปลี่ยนซี่ใหม่หมื่นแปดนะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิม เคลือบเงา เคลือบเงา แวว เคลือบแก้ว ให้สวยหลดนะคะ ก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะ ยังทำเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่เปลี่ยนแปลงตรงไหนนะคะ ชาวภูเก็ตบ้านเราพังงากระบี่แถวนี้ก็ถ้าใครได้ยินได้เห็นก็เข้ามาทำได้เลย รถคันเล็กก็หมื่นแปดอ่ากระบะก็สองหมื่นนิดๆนะถ้าเกิดรถตู้นะรถเยอะๆเลยคันเยอะๆเลย สามหมื่นห้า ไม่รู้ที่ถูกไปถึงไหนแล้วนี่ เข้ามาดูเข้ามาแลกเข้ามาชมกันได้เลยนะคะอ่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่มั่นใจว่าอูดีวันคัลเลอร์นี่พันพื้มังทำอีเอ่อทำซี่ออกมาช่วยไหมก็เข้าไปเปิดแลในเพจเลยเพจอูดีวันคัลเลอร์นะคะ เข้าไปเปิดแลได้เลยนะคะ โลโก้ก็จะเหมือนข้างบนเนี้ยเดี๋ยวใส่ไว้หายนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยช่างออตตี้เป็นคนที่เนียบมาก ถ้าว่ารถคันไหนมาทำซี่ กว่าที่โผลนะคะต้องแลละเอียดจิ๊บให้เด็กคัดนาม อ่าให้เด็กเช็คทุกซอกทุกมุม ว่าละเอียดดีไหม ก็เข้าก็จะไปตรวจอีกฉ่ำซ่อง กว่าจะได้ผลนะคะ กว่าจะเอาเข้าไปห้องผลเช็คแล้วเช็คแล้วเช็คความละเอียด ฝุ่นมีไหมติดละเอียดไหมเข้าเช็คแลขนาดนั้นเลย ถ้าไม่เนียบเข้าไม่พ้นช่างออดไม่เนียบไม่พ้นเลย ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ทำแบบสุกเอาเผากิน ไม่ได้ รับรองเลยว่าถ้ามาทำซี่ในอูดีวันคัลเลอร์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอน หลายในหลายนั้น ขอบคุณทุกๆคนเลยเข้ากับมาขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะอ่าและแล้วไปกว่านั้นก็คือถ้าสมมติว่าเตินอยู่ไม่ไกลเกินไปอ่าแถวนี้พวกเราก็สามารถไปรับรถได้ส่งรถได้นะคะ ไม่ต้องห่วงสะดวกสบายแค่โทรกิ้งเข้ามาอย่างเดียวเลยว่าเอ้ยพี่เออรถพบอยู่ตรงนี้นะให้มาแล้วรถให้ที่มารับรถให้ที่บริการถึงที่เลยค่ะ เบอร์โทรตนทึ่งเราก็ทึ่งตนเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราพูดกันแบบบ้านๆสาวภูเก็ตกันเลยนะ เอาเป็นว่า ถ้าสนใจอยากจะทำก็เข้ามาทำได้เลย มาคุยกันในอูกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยทักทายกันเข้ามานะ อย่างตอนรับตอนรับทุกคนคิวยาวไปเลยคิวยาวไปเลย ไม่ยังไม่หมดก่อนโปรไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วงไล่คนทักมาในข้อความโปรยังเมื่อยังเหมือนเดิมโปรยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ โอเคยังเหมือนเดิมจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวพบกันนะคะ จ้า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 